สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกครับทางเพจทาง YouTube ของสายัน จะมาถ่ายภาพสวยๆให้ดูครับ มันดูต้นไม้ กำลังบาน มีแต่ ดอกสวยๆครับ ถ่ายภาพต้นไม้ให้ดู ตอนนี้อยู่ หลัง ไม่รู้หลังหรืออยู่ข้างหน้า ตรง หัวระฆังขวด เราจะมาให้ดู ต้น ยางนา ต้น ใหญ่ ต้นใหญ่อีกต้นหนึ่ง ทีนี้คงจะ เจ็ดปีแล้วมั้ง น่าจะเจ็ดปีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก่อนเห็นต้นเล็กอยู่ ต้นกำลังใหญ่ สูง ทางนู้นก็เป็นต้นโพล่มไทร ภาพดีๆให้ดูครับ เฮ้ย ไหนเพื่อนไหนเพื่อนเองไปไหนฮะ เพื่อนเองไปไหน ฮะ ฮะ โอ้ เรามาเจอน้องหมาอีก น้องหมา วิ่งคนเดียวเลยฝนไม่ตกเปียกแล้ว ต้นดอกลำดวน ตอนช่วงนี้ไม่บานแต่ก่อนเอ อาทิตย์สองอาทิตย์บานอันนี้ร่วงหมดแล้ว ไม่มีแล้ว คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดตะไคร้ เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ